สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนวันนี้พบพ้อกับช่องเซฟเบี้ยวพวกโคปลาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้เฮาสิพาเลาะแคมของเนาะเวียงจันทน์เนาะหาเลาะกินตำส้มตำหอยแครงตำปูม้าทะเลแซ่บๆเนาะเดี๋ยวเฮาไปเลาะกันเลยก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยเด้อครับไป โอ้มีกบสุด สั่งหยังพ่อย เบี้ยบ่ <laughs> แนมที่หนาไข่อยู่ ตำเอาตำมั่วมากินตำดิบก็ได้ โอ้ ยอดบรรยากาศ
ยังเหลือสิบพัน
ยอดเดี๋ยวเล่า โอ้ได้หอยแครงมามากิน ยอด
มันอันนั้น
หอยแครงเกี๊ยวซีฟู้ดยินเบียร์เนี่ย จอกหนึ่ง เอาไป โอ้สุดยอดเลย กินลมชมวิวมัน อืม เนียนมาก
เดี๋ยวเขาเสียหมด
โอ้ได้อีกเมนูหนึ่งเนาะตำยังนี่ ทะเลบ่ มั่วเนาะสุดยอดยินเบียร์ปะเนี่ย หวาน อ๋อมันยังนี่ตำปูม้าบ่ ตำปูแบ่โอ้สดๆเลย
มาห่วย
ปิ้งยังนี่สำลา โอ้ตอนนี้ไงสุดยอด ขอนอกบ้านมาเรื่องผมเรียกจันทร์เหรอ นั่นกล่องมึงเปีย เออ ร้อย ตับจอกเบิ้งฮะ ยกยก ยกจอกเฮ็ดนี่กล่องเนี่ย บ่ทันแล้ว ไหวบ่